สวัสดีครับ พบกับช่อง DxShutter นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาที่น้ำตกนางรอง มาดูครอบครัวของพี่งาทอง วันนี้เราไปดูหลังบ้านเลยนะครับ ดูเด็กๆว่าเขาทำอะไรกันบ้าง ตอนนี้เขาอยู่ในหุบ หลังแนวต้นกล้วยนะครับ ช่างภาพของเราก็ใช้วิธีการถ่ายเจาะเข้าไป เพื่อให้เห็นพฤติกรรมที่เขาไม่มีความรู้สึกใดๆว่ามีใครแอบมองนะครับ ช่างภาพของเราถ้ำมองจนเป็นตากุ้งยิง เราก็เชื่อว่าช้างป่าไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ ถือว่าเป็นการอยู่อาศัยในแหล่งธรรมชาติแท้ๆนะครับ นี่คือพฤติกรรมของช้างป่า ภาพที่ได้มาช่างภาพของเราพยายามหามุมที่ให้ดูเหมือนปกปิดบ้างนะครับ ถ่ายช้างโค้งแบบโดดๆก็ถ่ายมาเยอะแล้วนะครับ นี่มีการเล่นกันให้มุมขวามือ วันนี้ช่างภาพของเราอยากถ่ายภาพในแนวที่ดูเหมือนกับแอบมองนะครับ อะไรที่มันถ้ำมองถ้ำมองก็จะดูตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับ ถ้าเปิดเผยมากก็จะดูไม่ค่อยตื่นเต้นนะครับ ครอบครัวนี้คือครอบครัวของพี่งาทองนะครับ ส่วนพี่งาทองของเราจะอยู่ทางขวามือไม่อยู่ในเฟรมนี้นะครับ คอยสังเกตการอยู่ห่างๆ เขามาอยู่แถวน้ำตกนางรอง 4 วันแล้วนะครับ หลังจากนั้นเขาขยับไปแถวเนินเขาแถวซีดารีสอร์ทนะครับ มองจากสันเขื่อนขุนด่านปราการชลก็สามารถมองเห็นได้ และก็ณเวลานี้ก็ยังอยู่แถวนั้นนะครับ หากท่านผู้ชมอยากจะไปเที่ยวไปดูช้างป่า
บ๊ายบาย
ไปตามดูพี่งาทองสามารถดูได้แถวนั้นนะครับ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ
โอเค